และตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแนะนำกันได้เนาะก็ฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามเพจด้วยนะครับผมก็นี่ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมโอ้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องให้เพื่อนๆนะฮะรอมาจนถึง1วันเลยนะครับผมเพราะว่าก็อย่างที่เคยบอกไว้เนาะว่าจะทำมันเว้นวันจะได้หาคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปจับเจ้า Mosasaurus กันนะครับผม Mosasaurus นะครับซึ่งผมนะฮะได้ซื้อเทคของ Mosasaurus มาแล้วนะแต่ว่าผมยังหาตัวจับไม่ได้นะครับผมแบบบางทีเจอก็ยิงไปก็ตายก็มีเนี่ยครับผมซื้อเจ้า เทคนะครับผม โอเคมาดูครับเดี๋ยวว่าไปดูกันลูกๆเขาเตรียมของไว้ผมก็ยังเลนี่อเล็กเตรียมของไว้พอยังลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคอเล็กชุดอยู่ไหนลูก
อยู่ในตัวผมครับพ่อ
โอเคเดี๋ยวเราเอาชุดที่ลูกอเล็กนะครับมา ไออเล็กมันใช่ชุดว่ายน้ำสักที่ไหนเล่าไม่ใช่ไอ้นี่
<laughs> หยอกครับพ่อหยอกอยู่ที่เลนี่ครับ
โอ้ยไอ้นี่เดี๋ยวปะ สักทีดีมั้ง เฮ้ยไหนเลนี่ลูกอยู่กับลูกเหรอค่ะพ่อนี่เลยอะไรเนี่ยมันชอบแกล้งเฮ้ย <laughs> โอเคครับผมก็แม่หยอกหยอกกันยามเช้านะครับผมเดี๋ยวยึด ชุดเทคคืนเลยนี่
อ๋อไม่ครับพ่อผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น
เฮ้ยลูกคู่นี้โอเคครับผมก็นี่นะฮะชุดว่ายน้ำเนาะเราใส่ชุดว่ายน้ำปั๊บแว่นตาด้วยอ้าวไหนนี่ตีนกบด้วย ส่วนถุงมือไม่มีนะครับโอเคนะผมจะมาลองนะครับว่ายน้ำนะครับโดยการใช้ชุดว่ายน้ำเนาะเหมือนผมเคยทำไปใน EP ก่อนๆแล้วแต่เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เคยดูเนาะ โอเค ใส่แว่นตาว่ายน้ำนะครับเขาบอกว่ามันจะชัดขึ้นใน PC เนาะมันชัดขึ้นจริงแต่ว่าใน โมบาย ไม่ได้มีความแตกต่างเลยนะครับเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องใส่แว่นตาว่ายน้ำก็ได้เนาะ โอเคแม้กระทั่งกางเกงนะครับกางเกงผมก็ว่าน่าจะไม่จำเป็นต้องใส่เนาะใส่แต่เสื้ออย่างเดียว เนี่ย แต่ตีนกบผมคิดว่าน่าจะควรต้องใส่เพราะว่ามันจะทำให้ว่ายน้ำไวขึ้นนะครับ เห็นไหมเร็วขึ้นเลยเห็นป่ะ โอเคแล้วอีกอย่างมันแตกง่ายเวลาโดนปลากัดโดนอะไรเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ไปเดี๋ยวผมจะต้องเอาปลาโลมาเนาะไปเตรียม ไปหา Mosasaurus กันเลยดีกว่านะครับผมหาเจ้าปลาโลมาน้อยกันไป ตอนนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าปลาโลมาน้อยนะครับไปออกเดินทางไปลูก เจ้าปลาโลมานะครับมีความสามารถในการแบบล่องหนเนาะปลาพวกปลาต่างๆเนี่ย ให้โจมตีเราก่อนนะครับตราบใดที่เรายังอยู่บนหลังปลาโลมาเนาะโอเคครับผมนั้นเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้า Mosasaurus กันดีกว่านะครับผมไปออกเดินทางวู้ฮู้ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ แทบจะว่ายวนรอบแล้วนะผมยังหาเจ้า Mosasaurus ไม่เจอเลยนะครับเพื่อนๆเอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยอะไร เอ้ยมันอยู่ไหนกันนะบางทีก็หายากเกินไปปะ แล้วอันนี้ซอกนี้ไปไม่ได้นะครับผม โอเค ฮะไอ้นี่เฮ้ยไอ้ตัวนี้ นี่มันจะให้ไข่มุกดำเราด้วยนะถ้าเราไปตีมันอ่ะโอเคครับเดี๋ยวก็ว่ายต่อไป ว้าว โอ้โหเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันโล่งจังเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหินแปลกๆนะหินมันกับหินเอ้ย What the fuck? โอ้โห โอ้ยบักนะครับผม คือ ดูมีแล้วก็มีการมาลุมกินศพผมกันด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวผมคงต้องไป resave นะครับผมโอเคขออนุญาตไป resave นะฮะ โอเคครับหลังจากที่ resave เราก็กลับมานะครับที่การตายแบบอนาถผมก็ได้เจอ จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วนะครับผมโอ้ Mosasaurus นะครับผม ว้าวโอเคเดี๋ยวผมเอาธนูยิงมันเวลต่ำนะตัวนี้เดี๋ยวจับไปก่อนแล้วกันโอเคถ้าเวลต่ำก็ น่าจะไอ้นี่หน่อยเนาะผมใช้ธนูลูกธนูแมงกะพรุนเนาะน่าจะเดี๋ยวบวกเลย เอาธนูนี่ไง มันน่าจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันน่าจะแบบสลบไวหน่อยนะครับเวลแค่20เองนะฮะ Mosasaurus โอเคครับ Mosasaurus นี่ยิงไปโหแป๊บเดียวนะฮะโอ้ไปไหนละ โอเค หนีแล้วนะผมถ้าเกิดเวลสูงก็อย่าไปบวกแบบนี้นะครับวันนี้มันเวลต่ำเนาะผมก็เลยมาบวกได้เนาะ ในอย่าง ปลาโลมาผมใส่สร้อยทองด้วยนะครับโอ้ยยังไม่ทันยิงเลยห้อยแล้วนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอต้องผมไม่ได้เอา kibble มานะเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปบนฝั่งก่อนนะครับ เอาโต๊ะทำ kibble นะฮะเจ้า Mosasaurus นะครับจะโปรดปราน kibble ของนก quetzal มากเลยนะเจ้านกยักษ์นะครับผมเจ้านกยักษ์เนาะ มันโปรดปรานมากเลยนะ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนตรงนี้ขึ้นไม่ได้เอาเราขึ้นทางไหน เฮ้ย โอ้โหในน้ำนี่นะฮะมันจุดบั๊กเยอะมากเลยนะครับผมบางทีนะครับปลาโลมาผมเนาะขึ้นไปบั๊กน้ำแข็งแบบไปอยู่บนน้ำแข็งเลยก็มีเนี่ย โอเคไป มาเดี๋ยวเราตั้งโต๊ะ ทำ kibble เลยนะครับผม kibble ที่ชอบนะก็คือเจ้านกควอตเซลเนาะ นกยักษ์นั่นเองนะครับผม โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปกันโอเค ไปครับ เดี๋ยวยัดยาคูณ10นะฮะแล้วก็ใส่ kibble ให้ไปเลยเนาะยาคูณ10ก็ การทำยา เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ายาคูณ10มาจากไหนบางคนแบบเพิ่งเล่นใหม่เนาะยาคูณ10นะฮะหาจากในถ้ำนะครับผมซึ่งถ้ำนะครับผมได้ลงไว้หมดแล้วเนาะโอ้ยตัวนี้มันตื่นไวจังโอ้โหสีสวยด้วย คือถ้ำเนี่ยผมได้ลงคลิปไว้หมดแล้วนะครับดูใน playlist ได้เลยนะกดไปที่ช่องผมเนาะแล้วก็กดไปที่ playlist แล้วก็จะมีแบบ playlist ที่แปลว่าถ้ำplaylist ที่เรียงไว้ว่าถ้ำนะครับผมก็เข้าไปดูได้เลยถ้ำไหนมีทุกถ้ำนะครับผม โอเคตอนนี้ผมให้ยาคูณ10ไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยนั่นไง ว้าว โอ้โหเป็นไงครับผม Mosasaurus จับไม่ยากนะครับเพราะเวลมันน้อยนะ โอเค หลังจากที่เรา ไปไหนแล้วเอา ไปไหนแล้วโอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ อ้าวไอปลา แองเกิลไอปลาแองเกิลเหรอนี่ปลาแสงไอปลา นึกนี่ไงงำมันนี่ไงนี่ไงเป็นไง เจอ Mosasaurus เราซะหน่อยเป็นไงงำมันลูกงำมันลูก โอ้โห ไม่โดนนะครับผม ไม่โดนเนี่ยเอ้า แล้วไม่หนูไม่ตีต่อลูก เอ้ย <laughs> ตีมันต่อสิลูกอ๋อโอเค มานี่ นี่อ่ะพอตีละพอตีละ นี่พ่อให้พี่หนูตีละหนูจัดการมันเลยลูก อ๋อโอ้เป็นไงโอ้โหเฉียวว้าวเรียบร้อย โอ้กว่าจะตีตายแต่ละตัวนะครับผมโอ้โหโอ้โหมันมากันเยอะเลยอะ มันมากันเยอะเลยอะโอเคเดี๋ยวผมลงเลยเอามาเอามีดช่วยลูกนะครับผม อีแองเกิลไอแองเกิลปลาแองเกิลโอ้ ยปลาไหลไฟฟ้า ปลาไหลไฟฟ้าก็มาแจมนะผมโอ้โอ้โอ้ ปลาไหลไฟฟ้าเหรอนี่เจอ Mosasaurus ซะหน่อย โอเค มานี่มานี่ลูกมานี่มานี่ เอา ไหนอีก เดี๋ยว มามัน <laughs> วงกว้างจังแล้วนี่มาใกล้ๆพ่อลูกมามาใกล้ๆพ่อลูกมาเดี๋ยวเอาสร้อยทองจากปลาโลมาก่อนนะครับให้โมซาซอใส่เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลูกปลาโลมาไว้ตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเรียกกลับบ้านนะครับผมโอเคเพราะคงไม่มี ใครมาโจมตีลูกปลาโลมาหรอกอ๋อไอ้ไหลไฟฟ้าไอ้ไหลไฟฟ้าไอ้ไหลไฟฟ้าเอา นี่ให้ลูกช่วยกันนะครับผม นี่ให้ลูกปลาโลมาไปช่วยด้วยเอานี่ โอ้ลูกปลาโลมาเรายังโหดเลยจิ้มทีเดียวตายเลยนะครับผมโอเคโอ้ยลูกโมซานี่ โอเคครับก็เดี๋ยวเราเอา เทคนะครับผมนี่ ใส่โมซาซอเอาไม่ใช่เทคสร้อยกับเทคนะครับว้าว โอ้ย โหมันช่างเท่โอ้ยเท่มากเลยนะผม ชุดเทคโมซาซอ โอ้โห เท่อะไรเยี่ยงนี้นะครับผม แต่อาจจะไม่เห็นสีสันมากนะเพราะเราอยู่ในน้ำเนาะใส่แว่นไปก็ลองดูแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยโอเคเดี๋ยวเราเอาเนื้อทิ้งไว้ให้เจ้าปลาโลมาเนาะแล้วเดี๋ยวเราขี่เจ้าโมซาซอไปเที่ยวกันดีกว่านะครับผมมาไปดูความสามารถเลยนะทำอะไรได้บ้างไป โอ้โหอย่างเท่ดูดิว้าว ได้ขี่โมซาซอแล้วโมซาซอเทคด้วย อย่างเท่เลยนะครับผมแต่บังคับยากหน่อยนะ <laughs> ตัวมันใหญ่เนาะ โอเคครับไป โอ้โห แต่มันเหมือนมันจะมืดแล้วอ่ะ โอ้โหดูท่าว่ายโอ้โห smooth มาก เหมือนแบบคนว่ายน้ำชิวๆเนาะโอ้โห กูจะเท่อะ เทคโมซาซอเท่มาก เพื่อนๆคนไหนแบบลงถ้ำแล้วหาเทคไม่ได้นะครับเก็บ ember เนาะ เก็บ ember เลยนะครับซื้อได้เลยนะเทคอะ เทคสามารถซื้อได้เลยนะครับ150 ember เนาะเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อต้นคลิปเนาะ150เอง โอเคอันนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้จะเอา ember ไปทำอะไรแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ซื้อมาเล่นเลยแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียของด้วย โอเค แต่ไม่ต้องเสียของทำอะไรทำอานเทคนะฮะจะได้เอาไปซ่อมไอ้พวกชุดเทคของเราเนาะ โอเคไปลื่นและอีกอย่างผมก็ขี้เกียจที่จะหาไข่มุกแล้วด้วย <laughs> โอเคครับผมไปเราว่ามันมืดแล้วอ่ะ โอ้ทำไม ตอนยังไม่ขี่โมซาซอนะ โอ้โห ฉลามเพียบตอนนี้ขี่โมซาซอหายเงียบหมดเลยนะครับผม ไปครับไปครับ เฮ้ยนั่นอะไร มาสิก็มาโอ้โหปลาไหลไฟฟ้าโอ้โดนกัด3ทีดับเลยครับผม โอ้ปลาแองเกิลปลาแองเกิล โอเคมันตีวงค่อนข้างยากนะ มาเอาไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วมาดิ ไหนอะมาดิ ก็มาสิครับมาสิ ไม่รู้จักแล้วไม่รู้จักสูงจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารซะแล้ว เนาะ โอเค นี่แหละฮะ บอกเลยว่า ต่อให้เป็น เมกาโลดอนก็โดนนะผมอ้าวเจอคู่ปรับนะ มานี่สีมานี่ มานี่ปีศาจนี่สีนี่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  นี่มา ไหนโอ้โหมานี่มาใกล้มันตีวงยากนะ เฮ้ย ไปไหนแกเอ้า โอ้มันกัดตัดก้นเราอะเอามา เอ้ยมันเลี้ยวยากไง ไหน โอ้บังคับค่อนข้างยากเลยนะเพื่อนๆโอ้ดูมันตัวใหญ่เนาะมัน นี่ไง อะไรตายไปหนึ่งตัว ไอเนสซี่นี่มันไม่ว่ายวนมั่งหรอ โอ้โห ไหน มานี่ เรียบร้อยไหมเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเนสซี่โดนขย้ำไปแล้วฮะ แล้วก็ใส่ชุดเทคด้วยบวกสร้อยทองด้วยนี่คือสุดยอดแห่ง โอ้โห ขี่ตัวนี้ลงใต้น้ำนี่แบบ สุดยอดเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวอัพ status ให้มันก่อนเนาะโอ้นี่แค่วิวน้อยๆนะถ้าลองคิดดูถ้าจับวิวสูงๆมานะผม มันน่าจะโหดนะ เฮ้ยโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะไปหมดโอ้ปลาพวกปลาซิวปลาสร้อยนี่ ดูพอเราดูแล้วตัวมันเล็กๆไปเลยนะผมพอเราอยู่บนหลังไอ้โมซาซอเนาะเราอยู่บนหลังลูกโมแล้วนะ โอเค เอาอะไรมาใบอะไรบางอาจกัดไหนเราลองแบบ บังคับแบบนี้บ้างดูนะ <laughs> บุคคลที่อะไรบุคคลที่หนึ่งบ้างนะครับผมเป็นไง ก็ มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะโอเคขออนุญาตตัดคลิปไปตอนเช้าเลยแล้วกันเนาะ มันมืดนะครับเลยต้องขออนุญาตตัดคลิปมานะครับผม โอเคแล้วก็ว่ากันต่อนะครับน่าเจอพี่เมกาโลดอนนะ เดี๋ยวเมกาโลดอนเองบังอาจมากัด เจ้าแห่งท้องทะเลได้ยังไงเฮ้ มากัดราชาแห่งท้องทะเลได้ยังไง นี่ แม่ บังอาจมาลองดีกับ Mosasaurus นะครับผมโอ้โหไม่ดูขนาดตัวเลยมาดูอันนะมาอีกแล้วนี่ กัดไปกัดกัดกัดนั่นเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหนะยังมีอีกตัวยังมีอีกตัว น่ะอู้มันเลี้ยวค่อนข้างยากนะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะโมซาซอ โอเคแต่ว่าถ้าถามว่าเป็นตัวที่โหดไหมโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยผม นี่มันกัดตรงไหนวะเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า ดูหน้ากัดเขานะน้องแง่งน้องแง่งมาก เฮ้ยมันจะไม่โหดแล้วเนี่ยมันจะดูน่ารักเอาแล้วเนี่ย โอ้โหมันจะดูแบบไม่โหดแล้วนะมันจะเหมือนน่ารักเลยนะเหมือนเต้นน้องแน่งน้องแน่งเลยอ่ะ โอ้โห ดูท่าว่ายก็น่ารักแล้วนะครับผม มันไม่น่าจะสัตว์ที่มันไม่น่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่แบบสู้แบบโหดแบบนี้เนาะน่าจะเป็นไดโนเสาร์แบบ มุ้งมิ้งอะไรเงี้ย <laughs> โอเคครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรให้บวกเยอะในท้องทะเลอ่ะดูดิดูมีมากว่าจะมาทีละตัวสองตัวดูปลาหลงปลาไหล โอเค ก็ เดี๋ยวอัพ status ให้มันก่อนแล้วกันนะฮะ นี่เดี๋ยวโอ้เพิ่มเลือดนะครับผมโอเค อ๋อปลาไหลปลาไหลยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังมียังมาอีกนี่ยังง่ำไปง่ำไปง่ำไปเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยปลาไหลโอ้โหเวลขึ้นรัวๆเลยนะฮะ ตอนนี้นะผมเวลขึ้นรัวๆเลยนะ โอเคไปเดี๋ยวเราว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำเลยนะครับผม ไป ไปครับ โอเค โอเคก็ ประมาณนี้เนาะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับผม แล้วก็สามารถนะครับติดตามนะครับถูกใจเพจได้เนาะแล้วก็ สามารถพูดคุยได้นะครับผมแนะนำเนาะว่า EP หน้าอยากให้ทำอะไรอยากให้ทำอะไรบ้างยินดีนะครับยินดีที่จะทำให้นะครับผม คลิปยังไม่จบนะครับผมก็อย่าลืมติดตามช่วงท้ายคลิปอีกทีด้วยนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูลูกๆกันดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่นะครับผมเฮ้ย ตรงนั้นคุยอะไรกันอ่ะโอ้โหมากันอยู่ครบเลยนะครับผมโอ้โห มาทั้งจีจี้มาทั้งจูเลียตและเอลซ่าก็มานะครับอาเจนก็มาด้วยเหรอลูก โอ้ เกิดอะไรกันขึ้นนะครับทำไมมาชุมนุมกันแบบนี้เดี๋ยวเราลองถามลูกๆกันเลยดูเนาะโอเค ถามใครดีอ่ะ คนที่น่าจะรู้ที่สุดน่าจะเป็น เดี๋ยวถามจูเลียตเลยแล้วกันนะครับโอเคจูเลียตจูเลียตลูกจูเลียตว่าไงครับพ่อ มาทำอะไรกันลูก
อ๋อ พอดีว่าเรามาคุยกันเรื่องมีหลานนะคะ
ฮะหลาน อะไรลูก
อ๋อใช่ค่ะพ่อ เรากำลังจะมีหลานแล้วนะคะพ่อ
หลานอะไร นี่พ่อยังไม่รู้ใช่ไหมครับ ยังไม่รู้อะไร เอลซ่าอะไรลูกพ่อลองดูไปข้างหลังสิคะข้างหลังอะไรไหน เฮ้ย นั่นมันอเล็กกับเลนี่ไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ค่ะพ่อ พ่ออย่าไปรบกวนเขานะ
ไหนลองแอบส่อง ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เพื่อนๆสงสัยว่าพวกเรากำลังจะมีหลานกันแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมติดตาม EP หน้าเนาะ